ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถชนกันนะครับมีรถบรรทุกนะครับรถเขาเนี่ยเกิดเสียนะครับเขาไปจอดอยู่ที่บนไหลทางเนี่ยนะครับแล้วก็จอดเนี่ยในเวลาค่ำคืนนะครับพอจอดแล้วเนี่ยรถเนี่ยนะครับล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยนะครับเขาเนี่ยล้ำเข้าไปบนพื้นผิวจราจรนะครับทีเนี้ยครับเขาเนี่ยไม่ได้ทำสัญญาณไฟหรือติดสัญญาณไฟแสงแดงนะครับไว้ที่ท้ายรถแล้วก็ด้านข้างของตัวรถ คดีเนี่ยครับรถยนต์เนี่ยของผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับเขาขับรถ ไปเนี่ยไปชนกับรถบรรทุกที่จอดนะครับอยู่บนถนนนะครับคันหนึ่งจอดโดยไม่มีแสงไฟนะครับหรือไม่ได้ทำสัญลักษณ์เนี่ยให้กับคนที่เขาใช้รถใช้ถนนเนี่ยเห็นนะครับส่วนรถคันที่ขับมาชนเนี่ยนะครับเขามองไม่เห็นก็เลยเป็นเหตุให้เนี่ยเฉี่ยวชนกันนะครับรถคันหลังเนี่ยที่ใช้ทางเนี่ยนะครับขับมาเนี่ยไม่ทันระวัดระวังนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าชนกันในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยมาด้วยความเร็วนะครับไม่สามารถที่จะหยุดรถเนี่ยได้ทันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินคดีเนี่ยในลักษณะแบบเนี้ยอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้เข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้เลยนะครับอยู่ในมาตรา 420 นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยครับถ้าสมมุติอย่างเกิดว่าผู้เสียหายเนี่ยมีส่วนนะครับประมาทด้วยนะครับค่าสินไหมเนี่ยจะพึงใช้เพียงใดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าต้องลดน้อยลงไปหรือเปล่านะครับคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 442 เข้ามาปรับนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยใช้ท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา 223 นะครับมาใช้บังคับด้วยโดยอนุโลมคดีเนี่ยครับนอกจากจะมีมาตรา 442 แล้วนะครับก็มีมาตรา 223 นะครับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไฮไลท์เลยนะครับอยู่ในวรรคแรกเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับถ้าฝ่ายผู้เสียหายได้มีส่วนทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้วยไซท่านว่าหนี้อันจะต้องใช้ค่าสินไหมแก่ฝ่ายผู้ต้องเสียหายมากน้อยเพียงใดนั้นต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณนะครับข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นเนี่ยได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเนี่ยเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดวรรคสองนะครับวิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้แม้ทั้งที่ความผิดของฝ่ายผู้ที่เสียหายจะมีแต่เพียงละเลยไม่เตือนลูกหนี้นะครับให้รู้สึกถึงอันตรายแห่งการเสียหายอันเป็นอย่างร้ายแรงผิดปกติซึ่งลูกหนี้ไม่รู้หรือไม่อาจจะรู้ได้หรือเพียงแต่ละเลยไม่บำบัดปัดป้องหรือบรรเทาความเสียหายนั้นด้วยอันหนึ่งบทบัญญัติแห่งมาตรา 220 นั้นท่านให้นำมาใช้บังคับด้วยโดยอนุโลมคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2536 นะครับคดีนี้30 กว่าปีแล้วนะครับข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะครับเมื่อการที่มีรถยนต์เปิดไฟหน้ารถแล่นสวนทางมาหลายคันนะครับเป็นเหตุให้คนขับรถยนต์ของฝ่ายโจทก์เนี่ยมองไม่เห็นทางเดินรถด้านหน้านะครับที่อยู่ไกลหลังแสงไฟของรถยนต์ที่แล่นสวนทางมาคนขับรถยนต์ของฝ่ายโจทก์นะครับควรชะลอความเร็วของรถลงนะครับเพื่อให้สัมพันธ์กับระยะทางที่ตนสามารถมองเห็นและหยุดรถได้ทันนะครับหากมีสิ่งกีดขวางอยู่บนทางเดินรถการที่คนขับรถยนต์ของฝ่ายโจทก์นะครับไม่ระมัดระวังดังกล่าวกับขับรถฝ่าแสงไฟของรถที่แล่นสวนทางมานะครับโดยไม่ชะลอความเร็วลงให้ปลอดภัยจึงเกิดเฉี่ยวชนถูกรถยนต์ของฝ่ายจำเลยนะครับซึ่งจอดกีดขวางอยู่ในทางเดินรถอยู่เห็นได้ว่าคนขับรถยนต์ของฝ่ายโจทก์นะครับขับรถยนต์เนี่ยด้วยความประมาทไม่ได้ใช้ความระมัดระวังให้เพียงพอกับภาวะเช่นนั้นนะครับเหตุที่เกิดความเสียหายขึ้นจึงเป็นเพราะความประมาทของคนขับรถยนต์ของฝ่ายโจทก์ด้วยนะครับการกำหนดค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจึงตกอยู่ในบังคับแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 223 นะครับที่ว่าฝ่ายผู้ก่อความเสียหายจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ฝ่ายผู้เสียหายเพียงใดต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณนะครับโดยพิจารณาว่าความเสียหายเนี่ยได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเนี่ยเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับเขามายื่นฟ้องนะครับโจทก์เนี่ยเขาเป็นบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับรถยนต์หมายเลขทะเบียน 80-4625 กาญจนบุรีนะครับไว้จากนายแก้วศักดิ์นะครับจำเลยที่1ที่2นะครับเป็นเจ้าของผู้ครอบครองรถยนต์หมายเลขทะเบียน 806653 สุพรรณบุรีนะครับและเป็นนายจ้างของนายน้อยไม่ทราบนามสกุลจำเลยที่3นะครับเป็นผู้รับประกันภัยรถยนต์ของจำเลยที่1และที่2นะครับเมื่อวันที่5กุมภาพันธ์ 2528 เวลากลางคืนนะครับนายน้อยเนี่ยได้ขับรถยนต์ของจำเลยที่1ที่2นะครับบรรทุกไม้ซุงเนี่ยไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่1ที่2เมื่อขับมาถึงบริเวณตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเวลากลางคืนนะครับไฟข้างรถและไฟท้ายดับนายน้อยเนี่ยจึงจอดรถเพื่อซ่อมแต่จอดกีดขวางการจราจรนะครับโดยล้อรถด้านขวาอยู่บนผิวจราจรและไม่เปิดโคมไฟหรือจุดไฟแสงแดงนะครับที่ข้างไม้ซุงที่ยื่นออกมาล้ำนอกตัวรถนะครับและที่ท้ายรถเนี่ยหรือทำสัญญาณหรือเครื่องหมายอื่นใดเนี่ยเพื่อให้รถอื่นเนี่ยที่แล่นตามหลังมาเนี่ยเห็นได้ในระยะพอสมควรนะครับเป็นเหตุให้รถยนต์ที่โจทก์รับประกันภัยซึ่งแล่นมาด้วยความเร็วนะครับพอสมควรเนี่ยไม่อาจสังเกตเห็นได้ทันประกอบกับมีรถอื่นเนี่ยแล่นสวนทางมาเมื่อแล่นสวนพ้นไปแล้วนะครับจึงพบว่ารถยนต์บรรทุกสูงจอดอยู่ในระยะกระชั้นชิดนะครับจึงไม่สามารถขับหลบได้ทันนะครับเป็นเหตุให้ชนรถยนต์บรรทุกของจำเลยที่1ที่2นะครับทำให้รถยนต์คันที่โจทก์รับประกันภัยนั้นนะครับได้รับความเสียหายโจทก์นะครับได้ซ่อมรถคันที่รับประกันภัยไว้ไปแล้วนะครับเป็นเงิน 31,700 บาทจึงรับช่วงสิทธิ์มาฟ้องนะครับขอให้จำเลยทั้ง3เนี่ยร่วมกันใช้ค่าเสียหายนะครับ 31,700 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยคดีนี้ครับเขาก็บอกเลยว่ารถบรรทุกเนี่ยนะครับจอดล้ำมานะครับไม่ทำสัญญาณแสงไฟสีแดงหรือว่าไม่ทำเครื่องหมายต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเหตุเนี่ยให้รถคันที่ผู้เอาประกันเนี่ยนะครับขับไปเฉี่ยวชนคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยยื่นฟ้องมาในลักษณะแบบนี้นะครับจำเลยนะครับทั้ง3เนี่ยยื่นคำให้การทำนองเดียวกันเลยนะครับว่าเหตุเกิดเพราะความประมาทเลินเล่อของผู้ขับรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียน 804625 กาญจนบุรีแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับพอขับมาเนี่ยด้วยความเร็วสูงรถยนต์ลากจูงของจำเลยที่1ที่2เนี่ยจอดซ่อมนะครับบนไหล่ทางข้างซ้ายมือพ้นช่องทางเดินรถและบริเวณนั้นเนี่ยมีแสงสว่างจากโคมไฟฟ้านะครับที่เสาไฟริมทางและอาคารใกล้เคียงสามารถมองเห็นกันได้นะครับความเสียหายของรถยนต์คันหมายเลขทะเบียน 80-4625 กาญจนบุรีเนี่ยนะครับไม่เกิน 5-8,000 บาทขอให้ยกฟ้องจำเลยทั้ง3นะครับเขาบอกเลยนะครับเหตุเนี่ยเกิดจากความประมาทของรถยนต์นะครับอีกคันหนึ่งเนี่ยซึ่งมาชนท้ายเขาบอกว่าเขาจอดรถเนี่ยนะครับตรงบริเวณนั้นเนี่ยมีแสงสว่างเพียงพอความเสียหายในคดีเนี่ยนะครับ 5,000 ถึง 8,000 เท่านั้นขอให้ยกฟ้องเลยนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านวินิจฉัยว่าเหตุที่รถยนต์ทั้งสองคันชนกันเนี่ยเกิดจากความประมาทของผู้ขับทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะครับให้โจทก์เนี่ยนะครับได้รับชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยเพียงกึ่งหนึ่งพิพากษาให้จำเลยทั้ง3นะครับร่วมกันชำระเงินนะครับ 15,850 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านวินิจฉัยเลยนะครับว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างประมาทด้วยกันวินิจฉัยต่อเลยนะครับว่าให้จำเลยนะครับชดใช้เนี่ย ให้แก่โจทก์นะครับกึ่งหนึ่งคดีเนี่ยครับทั้งโจทก์และจำเลยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีเนี่ยครับโจทก์และจำเลยทั้ง3เนี่ยนะครับอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านวินิจฉัยว่าเหตุเนี่ยเกิดจากความประมาทเลินเล่อของคนขับรถยนต์ของจำเลยที่1ที่2ฝ่ายเดียวนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยทั้ง3นะครับร่วมกันชำระเงินนะครับให้แก่โจทก์เนี่ยจำนวนเงิน 31,700 บาทตามที่ฟ้องเลยนะครับให้แก่โจทก์นอกจากที่แก้แล้วให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านวินิจฉัยเลยนะครับว่าเป็นความประมาทเนี่ยของรถบรรทุกที่จอดเนี่ยนะครับจำเลยที่1ที่2ที่3เนี่ยต้องร่วมรับผิดต่อโจทก์เลยนะครับเต็มตามฟ้องเลยนะครับคดีนี้ครับพอศาลอุทธรณ์ท่านตัดสินมานะครับจำเลยทั้ง3เนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับเขาเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับคดีนี้ครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการที่นายน้อยเนี่ยจอดรถยนต์หมายเลขทะเบียน 806653 สุพรรณบุรีนะครับไว้ริมถนนในลักษณะล้อหน้าและล้อหลังด้านขวานะครับอยู่ในทางเดินรถบนผิวจราจรมีไม้ซุงที่บรรทุกมาอยู่บนรถนะครับยื่นล้ำออกนอกตัวรถด้านขวาไปในถนนนะครับตามที่ปรากฏในภาพถ่ายหมายจ1ถึงจ3นะครับเป็นการกีดขวางการจราจรขณะนั้นเนี่ยเป็นเวลากลางคืนนะครับรถยนต์ดังกล่าวเนี่ยไฟท้ายและไฟด้านข้างตัวรถดับนะครับนายน้อยเนี่ยมิได้แสดงเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ใดๆไว้เป็นการไม่ระมัดระวังพยันตรายที่เกิดแก่รถยนต์ซึ่งแล่นตามมาด้านหลังนะครับอาจเฉี่ยวชนถูกไม้ซุงและตัวรถส่วนที่ล้ำนะครับขวางผิวการจราจรนั้นได้นายน้อยนะครับสามารถใช้ความระมัดระวังในการจอดรถเนี่ยให้พ้นทางเดินรถได้เพราะไหลถนนนะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยยังเหลือพื้นที่อีกมากนะครับตามที่ปรากฏในภาพถ่ายหมายจ1และจ2นะครับและก็ปล1นะครับแต่นายน้อยหาได้ทำเช่นนั้นไม่เป็นเหตุให้นายชัยศักดิ์เนี่ยนะครับซึ่งขับรถคันหมายเลขทะเบียน 80-4625 กาญจนบุรีนะครับตามหลังมาภายหลังนะครับไม่สามารถมองเห็นไม้ซุงและตัวรถส่วนที่ล้ำเข้ามาในทางเดินรถนั้นได้นะครับเพราะไม่มีแสงสว่างเนี่ยจากโคมไฟท้ายด้านท้ายรถนะครับและด้านข้างตัวรถเนี่ยเปิดไว้นะครับประกอบกับมีรถยนต์หลายคันนะครับซึ่งเปิดไฟหน้าส่องทางแล่นสวนมานะครับจึงเกิดเฉี่ยวชนถูกส่วนท้ายของและส่วนข้างนะครับที่ล้ำออกมานั้นพฤติการดังกล่าวนะครับย่อมฟังได้ว่าเหตุที่รถยนต์หมายเลขทะเบียน 804625 กาญจนบุรีเนี่ยนะครับชนถูกรถยนต์หมายเลขทะเบียน 806653 สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเพราะความประมาทของนายน้อยนะครับแต่เนื่องจากปรากฏข้อเท็จจริงนะครับตามคำเบิกความของนายชัยศักดิ์ผู้ขับรถยนต์หมายเลขทะเบียน 80-4625 กาญจนบุรีว่าก่อนที่จะขับชนนั้นเนี่ยมีรถเนี่ยเปิดไฟส่องทางแล่นสวนมาหลายคันนะครับตนเนี่ยมิได้ชะลอความเร็วของรถลงเพราะไม่เห็นรถคันที่จอดอยู่นะครับเนื่องจากไม่มีแสงไฟจากโคมไฟท้ายและด้านข้างของตัวรถเปิดไว้เมื่อรถยนต์คันสุดท้ายแล่นสวนไปนะครับรถยนต์ที่ตนขับเนี่ยก็แล่นเข้าชนรถยนต์คันที่จอดอยู่ทันทีดังนี้นะครับย่อมเห็นได้ว่าการที่รถยนต์เปิดไฟหน้ารถแล่นสวนมาหลายคันนั้นน่ะ เป็นเหตุให้นายชัยศักดิ์เนี่ยนะครับมองไม่เห็นทางเดินรถด้านหน้านะครับที่อยู่ไกลหลังแสงไฟของรถยนต์ที่แล่นสวนมานะครับนายชัยศักดิ์นะครับควรชะลอความเร็วของรถลงเพื่อให้สัมพันธ์กับระยะทางที่ตนเนี่ยสามารถมองเห็นและหยุดรถได้ทันนะครับหากมีสิ่งกีดขวางอยู่บนทางเดินรถนะครับการที่นายชัยศักดิ์เนี่ยไม่ระมัดระวังดังกล่าวเนี่ยกลับขับรถฝ่าแสงไฟนะครับของรถที่แล่นสวนมาเนี่ยโดยไม่ชะลอความเร็วลงให้ปลอดภัยเนี่ยจึงเกิดเฉี่ยวชนถูกรถยนต์ที่นายน้อยเนี่ยจอดกีดขวางทางเดินรถอยู่ดังกล่าวนะครับย่อมเห็นได้ว่านายชัยศักดิ์นะครับขับรถยนต์เนี่ยด้วยความประมาทมิได้ใช้ความระมัดระวังให้เพียงพอกับภาวะเช่นนั้นเหตุที่เกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยจึงเป็นเพราะความประมาทเนี่ยของนายชัยศักดิ์เนี่ยมีส่วนก่อขึ้นด้วยนะครับต้องนำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 223 มาบังคับใช้โดยอนุโลมกล่าวคือฝ่ายผู้ก่อความเสียหายเนี่ยจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่ฝ่ายผู้เสียหายเพียงใดนะครับต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นเนี่ยได้เกิดขึ้นเนี่ยเพราะฝ่ายไหนเนี่ยเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดนะครับกรณีเนี่ยเห็นได้ว่าในน้อยเนี่ยนะครับหากไม่จอดรถเนี่ยในทางเดินรถกีดขวางการจราจรหรือจอดรถเนี่ยที่เปิดไฟท้ายและไฟด้านข้างของตัวรถไว้เนี่ยก็จะไม่เกิดเหตุขึ้นดังนั้นนะครับนายน้อยเนี่ยจึงเป็นฝ่ายก่อความเสียหายมากยิ่งกว่านายชัยศักดิ์นะครับจึงเห็นควรกำหนดค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้นายน้อยเนี่ยต้องรับผิดนะครับเป็นเงินจำนวน 21,133 บาทจำเลยที่1ที่2นะครับในฐานะนายจ้างและจำเลยที่3เนี่ยในฐานะผู้รับประกันภัยรถยนต์ของจำเลยที่1นะครับจึงต้องร่วมรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนดังกล่าวโจทก์นะครับผู้รับประกันภัยเนี่ยได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนไปนะครับจำนวน 31,700 บาทย่อมเข้ารับช่วงสิทธิ์ของผู้เอาประกันภัยซึ่งมีต่อจำเลยทั้ง3ได้เพียง 21,133 บาทที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาให้จำเลยทั้ง3เนี่ยรับผิดเต็มตามฟ้องนั้นเนี่ยไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกานะครับฎีกาของจำเลยทั้ง3เนี่ยนะครับฟังขึ้นบางส่วนพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยทั้ง3นะครับร่วมกันใช้เงินเนี่ยจำนวน 21,133 บาทแก่โจทก์นอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์โอ้คดีนี้สู้กันมา3ศาลเลยนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นตัดสินแล้วนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเนี่ยก็ตัดสินเนี่ยให้รถที่จอดอยู่เนี่ยนะครับรับผิดเต็มจำนวนนะครับแต่ศาลฎีกาเนี่ยท่านเนี่ยวินิจฉัยเลยนะครับว่าหากนายน้อยเนี่ยนะครับ ไม่จอดรถบรรทุกเนี่ยนะครับแล้วล้อเนี่ยล้ำเข้ามาบนผิวการจราจรนะครับแล้วการจอดเนี่ยก็ไม่ได้ทำแสงไฟสีแดงนะครับหรือมีสัญลักษณ์เนี่ยให้กับคนที่เขาใช้รถใช้ถนนเนี่ยมองเห็นได้เลยแล้วแถมนะครับยังมีไม้ซุงนะครับที่บรรทุกมาเนี่ยล้ำเข้าไปบนผิวการจราจรด้วยนะครับไม่ได้ติดไฟแสงสว่างแสงสีแดงเนี่ยให้กับคนเนี่ยซึ่งเขาเนี่ยตามหลังมาเนี่ยนะครับได้มองเห็นได้นะครับส่วนนายชัยศักดิ์เนี่ยนะครับก็ขับรถมาเนี่ยด้วยความเร็วนะครับไม่ทันได้ดูนะครับเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนกันทีนี้ครับความประมาทเนี่ยนะครับก็เกิดจากนายชัยศักดิ์ด้วยส่วนหนึ่งแต่คนที่จะต้องรับผิดมากกว่าเนี่ยคือนายน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับนายจ้างของนายน้อยเนี่ยซึ่งคือจำเลยที่1จำเลยที่2เนี่ยนะครับก็ต้องร่วมรับผิดด้วยถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 189/2536 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือบางครั้งเนี่ยนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับไม่เคยมาใส่ใจหรือไม่เคยมาเยียวยาท่านเลยนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับเราจะได้ไปฟ้องเรียกร้องกับคู่กรณีนะครับสำหรับคนที่ขับรถโดยประมาทนะครับแล้วท่านไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาก็ดีนะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันอยากนำเรียนนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับท่านอย่าให้ประกันภาคบังคับหรือพรบขาดนะครับแล้วท่านเนี่ยมีรถเนี่ยท่านควรจะต้องทำประกันภาคสมัครใจเนี่ยติดรถเอาไว้เลยนะครับเราเลือกซื้อความคุ้มครองเนี่ยชีวิตร่างกายอนามัยเนี่ยบุคคลภายนอกนะครับขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยสัก10ล้านบาทแล้วก็เลือกคุ้มครองเนี่ยในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็จะมีบริษัทประกันเนี่ยเข้ามารองรับข้อสำคัญเลยนะครับถ้าท่านมีประกันภาคสมัครใจแล้วมีประกันภาคบังคับแล้วนะครับท่านต้องขับรถเนี่ย ด้วยความระมัดระวังนะครับขับรถเนี่ยเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ